แม่
โอ้ยติดกล้องไว้เต็มเลยค่ะภูมิใจมากเลยนะปลอดภัยมากเลยค่ะ
ได้ได้ทุกคนเป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกครับแม่
โอ้ยจะเป็นห่วงทำไมคะไม่ต้องเป็นห่วงนะใครมันจะฆ่าตัวตายคนที่เขาหวังมรรคผลนิพพานนั้นนะเขาไม่ฆ่าตัวตายอยู่แล้วรู้ไหม
ครับดีดีแล้วครับดีแล้วครับ
ใช่ไหม
จ้าดีแล้วครับ
อ่า เขาจะฆ่าไปทำไมคนจะไปนิพพานหรือจะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายมันก็เป็นผิดศีลสิคะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
แต่นี่โทรมานี่นะคะขออ้าง
ครับ
เจ้าอย่าได้หวงแต่สิ่งภายนอกให้เจ้าโยนเข้ามาดูกายดูใจ เจ้าเถิด
อ่าเนี่ยครับคุณผู้ชมครับคุณ ทางด้านของคุณณัชพรโทรมาหาทางด้านของผู้สื่อข่าวก็คือคุณอาร์มนฤชาไม่รู้จะใช้คำว่ารับฟังและเกลี้ยกล่อมด้วยได้ไหมนะฮะคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันครับหลังจากนั้นครับทางด้านของคุณณัชพรเองก็พูดคุยกับคุณอาร์มต่ออีกนะฮะคล้ายกับการบรรยายธรรมพร้อมกับอ้างว่าหลังจากที่เธอเนี่ยละสังขารไปแล้วจะไม่มีพระลูกแก้วใดเกิดขึ้นอีกมีแค่เธอองค์เดียวเท่านั้นและยังบอกอีกว่าหลังจากเธอละสังขารไปแล้วก็ให้ไปกราบสรีระพระลูกแก้วที่อยู่ในร่างเธอด้วย ลองไปฟังเสียงของคุณณัชพรที่คุยกับคุณอาร์มนฤชาครับ
หลังจากแม่ละสังขารไปแล้วก็จะมีพระลูกแก้วเกิดขึ้นอีกแล้วฮะ
ไม่มีแล้วมีแค่องค์เดียวจะไม่มีอุบัติขึ้นมาอีกนะคะ
ครับ ครับ
โมทนาบุญด้วยนะคะอย่าลืมไปกราบไหว้สักการะสรีระพระลูกแก้วท่านนะคะ
ครับ
นี่
สาธุนะคะ